ก่อนที่จะไปดูรายการคุยแซ่บโชว์
อย่าลืมกด Subscribe
แล้วก็กดกระดิ่งด้วยค่ะ
คุณผู้ชมครับมาต่อกันใน YouTube ของ Orange Mama นะครับ
ค่ะ
ก็ขออนุญาตถามย้อนกลับไปเมื่อ 5 ปีที่แล้ว รู้สึกว่าพี่หนิงก็เป็นพิธีกรในวันนั้น
ใช่
ด้วยมั้งที่พี่บอลแล้วก็น้องไบร์ท
ครับ
มารายการ
ใช่
วันที่มาสัมภาษณ์ไบร์ทก็เพิ่งรู้ตัวเองว่าท้อง
ใช่ใช่ใช่ค่ะใช่
ฮะ
ฮะ
อันเนี้ยพ่อยังไม่รู้
อันนี้ไม่รู้จริงๆ
ใช่
อันนี้พ่อยังไม่รู้
ไม่ได้ มาโอ้โหทำแบบ
นี่
วัน
ว้าว
นี่
ตอนนั้นน่ะยังเป็นฉากเก่าถ่ายกันอยู่ข้างบนอยู่เลยเป็นหนิงเป็น ชมพู่สัมภาษณ์ครั้งที่แล้ว
ครับ
ตอนนั้นพี่บอลไม่ได้สังเกตอะไรใดๆกับน้องไบร์ทเลยใช่ป่ะ
ผมก็นึกว่าเด็กอวบ
อ่า
นะเรามองคือเด็กอวบ ว่าด้วยความโตเขาเด็กอวบอะไรเงี้ย อันนี้คือท้องแล้ว
ใช่
แล้ว
กี่เดือนนะลูกตอนนั้นที่มา
ประมาณ4 จะ 5 เดือนค่ะ
4 จะ 5 เดือนพี่หนิง
เพิ่งรู้ก่อนมาออกรายการไม่กี่วัน
ว่าท้อง
ใช่ค่ะ
โอ้โห
แต่
แสดงว่าปกติแล้วว่าเวลาคนท้องนะพี่หนิงเขาจะมีแพ้ท้องตั้งแต่
ใช่
เดือนแรกก็มาแล้วนะ
อันนี้น้องมีป่ะลูก
แพ้ค่ะอ้วกแตกอ้วกแบบอ้วกออกก่อนเข้ารายการก็แอบไปอ้วก
แต่ถ้าถามว่าวันนั้นน่ะความทรงจำอ่ะมันเหมือนกับแค่เรารู้สึกเพลียๆแล้วเวียนหัวเหมือนบอกว่าไม่ค่อยสบาย
ที่ห้องน้ำ ใช่ค่ะใช่ใช่
ใช่ป่ะแต่ทุกอย่างก็คือจะเก็บอาการทุกอย่างทั้งหมด
ใช่ใช่ค่ะ
แล้วจากเหตุการณ์วันนั้นที่พอน้องออกรายการกับคุณพ่อปุ๊บเนี่ย ก่อนหน้านั้นน้องไปฝากครรภ์ที่โรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่งถูกไหมแล้วพอหลังจากออกรายการก็กลัวว่า
ใช่ค่ะ
หน้าเราออกรายการไปละ
อืม
ทุกคนรู้แล้วว่าเนี่ยไบรท์ลูกพ่อบอล เกิดอะไรขึ้นหลังจากวันนั้น
หนูก็ย้ายโรงพยาบาลไปต่างคลอด แถวนครนายกค่ะ
ครับไปเตรียมคลอดต่างจังหวัดเลย
เรื่อง
ใช่ค่ะไปฝากอีกที่หนึ่งไปคลอดอีกที่
สาเหตุเพราะว่า
ไม่อยากให้คน กลัวคนจำหนูได้แล้วก็แบบ
อ่า
เอ้านี่ลูกบอลท้องเหรออะไรเงี้ยกลัวกลัวเพราะว่าตอนที่หนูไปฝากครรภ์แล้วจะระหว่างที่หนูรอคุณหมอค่ะแบบเข้าไปพบคุณหมอก็มีรายการ
อืม
ของพ่อค่ะ
ครับ
ออกมาอะไรเงี้ยคือเวลาพ่อออกรายการก็จะมีแบบรูปเราบ้างอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าไม่ได้แหละ
อ่า อือฮึ
ต้องย้ายไป
เหมือนพ่อตามไปหลอกไปหลอนถึงโรงพยาบาลเลยใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะเพราะ ใช่เพราะว่าเจอทุกที่จริง
ซึ่งเหตุการณ์เนี่ย
อ่า
คุณพ่อยังไม่เคยรู้มาก่อนนี่คือรู้สดๆกลางรายการ
ๆไม่ใช่ ไม่เคยเล่า
ใช่
detail
พ่อรู้ไหมว่าจริงๆแล้วสาเหตุที่น้องทำอย่างนั้นน่ะ เหตุผลหนึ่งเลยนะ เขากลัวว่าจะทำให้พ่อต้องเป็นข่าวแล้วคนไปด่าพ่อ
อืม
ใช่ค่ะ
ถามว่า มัน ผมเข้าใจความรู้สึกเขานะเข้าใจบริบทคือว่า เขาพยายามทำเพื่อ ไม่อยากให้เราเสียหาย
อืม
แต่บางทีเราก็ แต่สิ่งที่ ทำไมคุณ ไม่คิดก่อน ทำไมคุณไม่ป้องกันทำไมคุณ มันเกิดคำถามมันเกิดคำถามจนแบบว่าวันหนึ่งเห็นไหมสุดท้ายแล้วอ่ะถ้า คุณพร้อมและคุณมีมันไม่ต้องปิดบังอะไรเลย
อืม
มันจะไม่ทำให้ตัวคุณลำบาก
ครับ
แล้วมันจะทำให้รู้สึกว่าโอ้โห เราผมอยากอยู่วันที่เขาแบบ เขาคลอดน้องนะ
อืม
เราได้เห็นว่าเฮ้ยได้เห็นตาได้เห็นหลานครั้งแรกอะไรเงี้ย
ครับ
ที่แบบตั้งแต่อ้อนแต่ออกเลยไม่ใช่มาแบบ เดินได้แล้วอะไรเงี้ย
อ่าอ่าอืม
ก็ถามว่า ก็โอเคถามว่าเขารู้สึกเขาจัดการตัวเขาเอง
ครับ
ไม่เอาความเดือดร้อนมาให้เรา
อืม อีกเรื่องหนึ่งที่พี่บอลเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่าก่อนที่ไบร์ทจะคลอดเนี่ยคือต้องเข้า ICU เป็นอาทิตย์เลย
ใช่ค่ะ
เกิดอะไรขึ้นครับตอนนั้น
ตกเลือดค่ะ
ตกเลือด
ด้วยภาวะแบบเราเครียดมาก
อ่าฮะ
แล้วมันก็แบบกระทบต่อร่างกายต่อเราอะไรเงี้ยค่ะก็คืออยู่ดีก็ปวดท้องแบบปวดแบบหนักมากก็คือแบบแล้วก็เข้าห้องน้ำแล้วอุ๊ย
ครับ อ่า
เลือดเลือดเปอะเลยอะ
ครับ
เราเลยก็บอกแฟนว่าแบบเลือดออกอะไรเงี้ยก็เลยต้องไปตรวจสรุปเหมือนแบบ
อ่า
เหมือนน้องเขาบอกหายใจไม่เป็น ปกติอะค่ะ
โอ้โหย
หายใจแบบ ไม่โอเคคือภาวะมันเสี่ยงมากๆที่จะแท้งหรือว่าออกก่อนกำหนด
อ่าอ่า ครับตอนนั้นคือกี่เดือนนะครับลูก
ใช่ค่ะ ใกล้คลอดแล้วค่ะประมาณ7ประมาณ8เดือนแล้วค่ะ
เอาใกล้มากๆแล้ว
ใช่ใช่ค่ะ
และเห็นบอกว่าพอตรวจไปลึกๆคุณหมอบอกว่าทางน้องเนี่ยมีภาวะในเรื่องของการขาดสารอาหารด้วย
ใช่ค่ะเพราะว่าตอนนั้น เหมือนเครียดแล้วเรากินอะไรไม่ลงพอกินแล้วก็อ้วก อย่างเงี้ย ตลอด
ใจตอนนั้นน่ะ นึกถึงหน้าพ่อบอลตลอดเวลา
คือคิดถึงแบบนึกถึงตลอดเอาจริงๆเรื่องพ่อคือตื่นก็นึกถึงแล้วนอนก็นึกถึงอีกแล้วคือนอนแบบ เอาไงดี คือแบบโอ๊ยเราต้องบอกไหมหรือว่าคือเครียดมากๆเรียนก็ต้องเรียน เป็นแม่คนก็ต้องเป็นเป็นลูกก็ต้องเป็นอะไรอย่างเงี้ยคือจะทำยังไงดีให้มันไปแบบรอด
อืม
ให้มันแบบไปแบบทำหน้าที่ทั้งสองอย่างให้มันไปได้ดีอะค่ะ
อืม
ใช่
เห็นบอกว่าสิ่งที่กลัวที่สุดตอนที่ตกเลือดแล้วอยู่ ICU เนี่ยแล้วหมอให้นอนเป็นอาทิตย์เลย
อา
กลัวที่สุดคือกลัวว่าตัวเองจะ เสียชีวิตแล้วไม่ได้เห็นหน้าพ่อ นั่นคือสิ่งที่กลัวที่สุด
กลัว กลัวมากๆกลัวแบบถ้าสมมติว่าเราคลอดออกมาแล้วเรา เป็นอะไรขึ้นมาแบบทำไงดีอะไรอย่างเงี้ย
อือฮึ
แต่ไบร์ทรู้เปล่าว่า ต้องขอบคุณในความแข็งแกร่งของเราที่ ในภาวะวันที่เรามีปัญหาอันนี้เราต้องบอกว่าเราต้องชื่นชมน้องเขามากๆเรายังคุยกันอยู่เลยนะพี่บอลว่าต้องชื่นชมน้องเขามากๆว่าในวันที่เขาเกิดปัญหาขึ้นน่ะเขาใช้สติในการแก้ปัญหาเราชื่นชมมากๆอย่างหนึ่งคือ
อืม ครับ
ไม่ไปเอาเด็กออก นอกจากไม่ไปเอาเด็กออกแล้วพยายามดูแลสิ่งที่ต้องดูแลให้ดีที่สุด
อือฮึ
ควบคู่ไปกับการเรียนที่เป็นความหวังของคุณพ่อ
อืม
หนูเป็นเด็กที่น่าชื่นชมนะลูกมันอาจจะมีอะไรพลาดไปแต่หนูก็แก้ปัญหาตรงนั้นได้ในชีวิตไม่เคยมีใครไม่พลาด
อืม
พ่อบอล เนี่ยสิ่งที่พูดมาสองคำถามพ่อบอลไม่เคยรู้มาก่อนเลยตอนนี้รู้แล้วอยากจะ บอกกับลูกสาวตัวเองยังไงบ้าง
คืออันดับแรกอะ ผมไม่ คือผมกำลังอยากจะ เรื่องผมเนี่ยอาจจะเป็นอะไรที่ให้กับคนยุคใหม่นะ
ครับ
ค่ะ
มันเหมือนแบบที่ผมเอามาพูดเนี่ย เราอยากให้ทุกคนได้ คนที่กำลังเป็นลูก
อืม
อยากจะให้ทุกคนน่ะ ไม่งั้นคุณจะเป็นแบบนี้
อือฮึ
ที่คุณจะต้องเครียดคุณจะต้องเครียด เกือบแท้งเกือบเสียลูก ทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยคนเป็นพ่อจะรู้สึกยังไง
อา
ทำให้ คุณเครียดจนแบบ มันมาทำอะไรไม่ถูก ฉะนั้นแล้วอ่ะผมแค่แบบว่าอะไรก็แล้วแต่ ป้องกันมีสติ หรือว่าทำอะไรก็แล้วแต่ให้รู้สึกว่า ถึงมันจะพลาด
ครับ
แต่คุณจะต้องหาทางออกวิธีแก้ไขเพราะเด็กยุคนี้ผมบอกมันคือโลกโซเชียล
อืม
ถามว่า ผมก็ไม่ใช่พ่อยุคเก่า ผมก็จะต้องเข้าใจในวันที่ผมจะต้องยอมรับในสิ่งที่เกิดขึ้น
อืม
ฉะนั้นแล้วอ่ะผมก็ต้องยอมรับในสิ่งที่ ได้ฟังลูกพูด ซึ่งมัน พอฟังแล้วรู้สึกว่า เขาเจออะไรมาเยอะเนาะเขา ก็ยอมไม่บอกพ่อยอม เก็บ สิ่งที่เขา อยากจะเจอเรา
อืม
สิ่งที่เขาทำสิ่งที่เขาพลาด
ครับ
แต่เขาไม่รู้จะพูดยังไง
อืม
แล้วถามว่า เราก็ ปล่อยปละละเลย
อือฮึ
เราทำงานเยอะจนเราปล่อยปละละเลย จน มันมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้น
คือ
นั่นเลยครับ
พี่บอลกำลังจะมองว่าส่วนหนึ่งของเรื่องเนี่ยเป็นความผิดของเราด้วย
ใช่ เพราะด้วยความที่เราเลี้ยงเขาปล่อยเกินไป
อือฮึ
เพราะคือหนึ่งอะผมอะอยู่โตมาโดยที่ผมไม่ชอบให้ใครบังคับ
อืม
หรือเมื่อผมไม่ชอบให้ใครบังคับผมไม่ชอบให้ใครมาตีกรอบผมไม่ชอบผมชอบความเป็นอิสระ ถ้าผมเนี่ย เอาสิ่งที่ผม ไม่ชอบไปทำกับลูกเฮ้ย
อืม
ลูกคงไม่ชอบเด็กจะเตลิด ฉะนั้นแล้วผมให้เขา
ครับ
ผมให้ในสิ่งที่เราชอบให้เขา
อืม
ถามว่าผมเคยพลาดไหม แต่ตอนที่ผมมีเขาผมไม่ได้พลาด
อืม
แค่ว่าผมมีลูกตอนที่ผมไม่พร้อม มันก็เลยลำบากผมไม่อยากให้เขาลำบาก
อืม อืม
ผมอยากให้เด็กเกิดมาให้เขามีลูกที่เกิดมารู้สึกว่า พร้อม
อืม
การเป็นพ่อแม่คน ชั่วโมงนี้เดี๋ยวนี้ณปัจจุบันนี้ครับถ้าไม่มีเงิน ถ้าไม่มีการศึกษาเรื่องให้ลูกที่ดีมันคือการแข่งขันพี่หนิงพี่พุทธถูกไหมฮะ
อ่าฮะ ครับ
เรารู้สึกว่า แล้วจะยังไงต่อเป็นห่วงเป็นห่วงเพราะผมบอกแล้วว่า
อืม
ผมอาจจะไม่ได้อยู่กับเขาทั้งชีวิต
อืม
จากเนี้ยมันคือชีวิตของคุณ
ครับ
อยากให้คุณเป็นแม่ที่ดีแค่นั้นเอง
อืม
นั่นแหละครับ
พี่บอลผมถามอย่างนี้ได้ไหมว่าถ้าย้อนเวลากลับไปได้อะอยากจะให้ลูกสาววันที่เขารู้ว่าตัวเขาเองท้อง
ครับ
ถ้าย้อนเวลากลับไปได้นะพี่อยากให้เขาเดินมาบอกพี่เลยไหม
กล้าทำก็ต้องกล้ารับ
อืม
ผมอยากให้เขา วันที่เขาท้องเขาเดินมาเลย พี่พุทธพี่หนิงถามว่า เด็กคนหนึ่งลูกเราอะ ท้องมา แล้วผมจะพูดเหรอไปเอาเด็กออก มันเป็นไปไม่ได้
อืม
มันเป็นไปไม่ได้
อืม
แค่แบบเรารู้สึกแบบ ทำไมเขาไม่เลือกบอกเราตั้งแต่วันนั้น
อืม
คุณมาเลยอีกไม่กี่เดือนจะคลอดแล้วคุณมา
แต่วันนี้รู้เหตุผลแล้วเนาะว่าที่เขาไม่บอกเพราะว่าเขาห่วงในชื่อเสียงห่วงในความเป็นพ่อบอลมากๆเลย
ใช่ ถูก ใช่เขาอาจจะคิดแทนเราแต่ผมอะ ผมก็ไม่ได้คิดแบบ เราไม่ได้ผมไม่ได้ยึดติดกับชื่อเสียง ผมรู้สึกว่า อย่างน้อยผมก็จะต้องเลือกในสิ่งที่ความเป็นเขาแล้วผมจะต้องไปนั่งแคร์อะไรแล้วอะ
อืม
ถูกไหม ถามว่าผมมานั่งแคร์คน ทั้งหมด มันเป็นไปไม่ได้พี่หนิงผมจะต้องณปัจจุบันถามว่าลูกมายืนพูดต่อหน้าเราอะ พ่อหนูท้องหนูเนี่ย ผมก็จะต้องโอบอุ้มในสิ่งที่ เลือดของผมอะ มันคือเรื่องของผมอะ ถามว่าคนอื่นผมยังให้อภัยได้
อือฮึ
คนอื่นทำกับผมผมยังให้อภัยผมยังโอเคได้
ครับ
แล้วถามว่าอย่างเงี้ย ผมจะฆ่าเขาเหรอ
อืม
ผมจะตบตีผมเลี้ยงลูกผมไม่เคยตบตีลูกผมเลย
อือฮึ
แค่ว่ามันรู้สึกว่า มันก็ไม่น่าเสียใจว่าทำไมวัน เราอยากเห็นวันที่เขาคลอดนะวันที่นู่นนั่นอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ถ้าเขาเลือกบอกตั้งแต่วันนั้นนะมันจะ มันก็จะเกิดความผูกพันมากกว่านี้
อืมอืมอือฮึแต่วันนี้ก็ผูกพันมากเพราะเห็นว่าหลงหลาน
นั่นแหละ
หลงมาก
มากๆเหมือนกันนะฮะถามน้องไบร์ทอีกนิดนึงว่า
ฮะ
ไอ้ตอนที่ช่วงที่เราท้องเนี่ยอุ้มท้อง8-9เดือนแล้วก็ลูกคลอดออกมาจนลูกขวบหนึ่งอะ น้องใช้ชีวิตยังไงใครช่วยดูแลเพราะว่าแน่นอนว่าหนูไม่ได้บอกพ่อบอล
ค่ะ
นอกจากแฟนมีใครคอยช่วยดูไหมตอนที่หนูตั้งครรภ์แล้วพอลูกคลอดออกมา
ครอบครัวแฟนช่วยเลี้ยงหมดเลยค่ะ
ครับ
ปู่ย่าอาพี่ชาย
อือฮึ อือฮึ
แล้วก็น้อง
อืมอืม
คือถ้าสมมติ ช่วงนั้นหนูก็ต้องไปเรียนด้วย
ครับ
แม่แฟนก็บอกว่าไปเลยไปเรียนเลยอะไรเงี้ยเดี๋ยวไม่ต้องห่วงเขาจะ
อืม อือฮึ
ดูแลให้เลี้ยงให้อะไรเงี้ยค่ะ
อืม อือฮึ
ใช่แล้วก็ ตอนนั้นก็เป็นช่วงโควิด ด้วยค่ะ
ครับ
ก็เปลี่ยนจากเรียนที่มอไปเรียนออนไลน์หนูก็เลยมีเวลาได้เลี้ยงลูกแบบเต็มที่
อา
ใช่ก็เรียนไปแล้วก็เลี้ยงไป
ครับ
ใช่ค่ะ
ถ้าขนาดช่วงโควิดขนาดเราโทรก็ยังไม่บอกเรานะ
ฮะ
เอาแล้วเวลาเลี้ยงลูกอยู่ก็คือต้องเอาหลานไปแอบก่อนเพราะกลัวเสียงหลาน
หนูก็จะไปคุยที่อื่นค่ะ
อ่า
แบบว่าสมมุติว่าแบบวิดีโอคอลมาอย่างเงี้ยก็จะออกไปข้างนอกบ้าน
อา
แล้วก็คุย
ครับ
ใช่ค่ะ
ตอนวิดีโอคอลมีได้ยินเสียงเด็กร้องแว่แว่อะไรอย่างงี้มีไหมพี่
ไม่มีเลยครับไม่มีใช่ผมก็ยังบอกผมยังว่าเบลพี่เขาเลยโอ้ช่วยกันปิดทั้งหมดเลยเนาะเออทำไมไม่บอกทำไมไม่เรียกบอกพี่ชายก็ปิด
ฮะอืมปิดสนิทเลย อืม พี่ชายก็รู้
เบลรู้
รู้ครับ
รู้ค่ะ
อะฮะ
รู้
อืม
นั่นแหละก็แบบเออ มันก็ดีนะทำให้รู้สึกว่าเออมันก็รักน้องมันดีเนาะ
อืมอืม
เออแบบไม่อยาก มาพูดรอให้เขาพูดเองอะไรเงี้ย
อือฮึ
นั่นแหละ
พี่บอลรู้ไหมว่าจริงๆอ่ะลึกๆแล้วพี่บอลต้องภูมิใจในตัวเองอย่างหนึ่งรู้ป่ะ บนความที่ลูกเกิดปัญหาเหล่านี้โอเคมันอาจจะไม่ใช่สิ่งที่ถูกที่ควรอ่ะเนาะในการท้องในวัยเรียนหรือว่า ยังเรียนหนังสือไม่จบแต่เมื่อมันเกิดปัญหาขึ้นมาแล้วอ่ะเขาแก้ปัญหาทุกอย่างได้อย่างมีสติแล้วแข็งแกร่งมากๆส่วนหนึ่งมันก็มาจากการเลี้ยงดูของพี่นะ
มันอย่างนี้ครับพี่หนึ่งพี่พุทธผมเนี่ย จะไม่เป็นพ่อแม่รังแกฉัน
อืม
ถามว่าเขาเนี่ย ผมจะสอนลูกว่าคุณไปยังไงไปเรียนไปยังไง ไปรถเมล์ไปสองแถวไปมอไซค์ คุณก็ไปได้นี่
อืม
คุณมาขอรถผมเพื่ออะไร คุณอยากมี คุณต้อง เรียนจบแล้วทำงาน ถามว่าผมให้ได้ไหมผมให้ได้ บางทีเชื่อไหมว่า อยากซื้อให้นะ
อือฮึ
อยากซื้อให้ บางทีสงสารนะ แต่ความสงสารมันจะทำให้ลูกเราไม่แข็งแกร่งและไม่แข็งแรง ผมพยายามบอกเขาตลอด ลองคิดสิว่าเราไม่ใช่ลูกบอล เชิญยิ้ม
อืม
เราคือคนปกติเนี่ย
ภาษี ครับ
ที่พ่อไม่มีเงินเนี่ย เพราะผมเปียกฝนพ่อไปเรียนเปียกฝนนู่นนั่นแล้วไปถึงเรียนไหมถึงมหาลัยไหมถึง
อ่า
ไป บางทีนั่งมองแบบนั่งคิด ใจแข็ง ต้องใจแข็ง
อืม
เขาก็เรียนจบมาถึงทุกวันนี้
อ่าฮะ
โดยที่เขาขอรถผมผมไม่ให้
ครับน้อยใจไหมลูก
น้อยใจ
ฮะ
น้อยใจค่ะเพราะว่ามันเหมือนเป็นคำสัญญาของเขาอะ
ยังไง อ่าฮะ
เพราะว่าเขาพูดว่าเดี๋ยวมาอยู่นี่ จะซื้อให้อ่ะเราก็โอเคมาอยู่แต่พออ่ะเปลี่ยนเป็นเรียนจบเดี๋ยวซื้อให้
อ่า ครับ
ก็ไม่ได้ก็คือไม่ได้เสียใจที่ไม่ได้แต่เสียใจที่ผิดคำสัญญามากกว่า
ครับ อ่า
แล้วตอนนี้ได้ยังลูก
ไม่ได้ค่ะเดี๋ยวเก็บเงินได้ได้หนึ่งล้อแล้วค่ะ
เก็บเงินได้หนึ่งล้อ
ได้หนึ่งล้อแล้ว
ใช่ใช่ใช่
แล้ว
โอเคโอเค เดี๋ยวพี่พุทธช่วยล้อแม็ก ไม่มีปัญหาไม่มีปัญหา
เออ
คือถ้าเขาออกผมอยากเขาภูมิใจ
ใช่
มันจะภูมิใจมาก
เพราะว่าวันหนึ่งกว่าคุณพ่อจะมีอย่างนี้ได้เขาก็ผ่านทุกอย่างมาเหมือนกัน
ใช่เพราะว่าหนูก็คิดแบบนั้นเหมือนกันเพราะว่าอ่ะ คิดว่าพ่อทำได้เราก็ทำได้
ถูก
ก็คิดอย่างนั้นไปแบบปลอบใจตัวเอง
อืม
เราเชื่อไหมว่าวันนี้เราเป็นแม่คนแล้วอะความเป็นมนุษย์แม่มันทำได้ทุกอย่างจริงๆ
ใช่ค่ะอะไรที่ไม่เคยทำได้ทำหมดเลยก็ เปลี่ยนเหมือนชีวิตมันเปลี่ยนไปเลยค่ะชีวิตประจำวัน
ครับ อ่า
จากที่แบบกลับบ้านแล้วก็อยู่กับพี่ชายสองคนอะไรเงี้ยแต่กลับมาเอ้ย รีบกลับบ้านลูกรออยู่
อ่า
รู้สึกว่ามีคนรอที่บ้านกลับบ้านดีกว่าคือเรียนเสร็จปุ๊บกลับบ้านเลย
ครับ
ค่ะ
เพราะว่าลูกรออยู่
อืม
ลูกรออยู่
ครับ
ใช่เที่ยวก็ไม่ไป
อ่าฮะ
เพราะว่าอยู่กับลูก
อยู่กับลูก
ครับ
ใช่กลัวกลัวลูกแบบร้องตามเลยก็แบบเลือกลูกก่อน
พอวันที่น้องไบร์ทมาบอกพ่อบอล
ครับ
หลังจากวันนั้นเนี่ยคุณพ่อคุณแม่แฟนก็เข้ามาคุยกับ คุณตา
ใช่ค่ะใช่ใช่
ยังไงคะ พี่บอลวันนั้นความรู้สึก
คือเราก็อยากเห็นว่า เราเห็นหลานแล้วเอ้า แล้วแฟนเขาล่ะ
อ่า
แฟนเขาล่ะ ไม่มาคุยอะไรกับเราหน่อยเหรออะไรอย่างเงี้ย
ก่อนหน้านี้เคยเจอไหมพี่
ไม่
เคยเคย
เคยแต่ไม่ค่อยอ่ะเคยเจอครับแต่ว่าก็รู้นะว่าเฮ้ยนี่แฟนลูกเรา
เจอที่ วันงานเกิด
เป็นแฟนกัน
แต่ วันที่มีลูกแล้ว ก็หลังจากนั้นก็ไม่ได้คุยกันอีกเลย
อ่า
ก็หลังจากนั้นพ่อกับแม่ ของ แฟนเขาก็เข้ามานั่งคุย
ค่ะ
ก็นั่งคุยนั่งอะไรเงี้ยว่าผมบอกไม่เป็นไรครับ ผมไม่ได้มา วันนี้ลูกผมมีหลานแล้วผมไม่ได้มาบังคับนะจะต้องรีบมาแต่งงานกับลูกผมจะต้องผมเป็นคนมีหน้ามีตา แล้วแต่ แล้วแต่อยากแต่งแต่งไม่อยากแต่งไม่เป็นไร อะไรก็ได้ อะไรก็ได้ ขออย่างเดียว อย่าตบตีลูกผม
อ่า
ผมขอเลย
ครับ
ถ้าไม่รักหรือว่าอะไร ปล่อยเขากลับมา
อืม
แค่นั้นเอง ไม่ต้องมาแต่เขาน่ารักมากทางพ่อกับแม่เขาอะเขาดูแล ไบร์ทเบลบีน่าทั้งหมด
อืม
เขาดูแลนั่นแหละ
ก็คือยังมีการขอบคุณกับเขาด้วยว่าแบบขอบคุณที่ดูแลลูกเราอย่างดีถูกต้องไหมคะ
เขาก็เอ็นดูลูกเราด้วยคือเขามาจังหวะเขาก็มีลูกเขาก็มีพี่น้องเหมือนกันทางเราก็มีพี่น้องเขาก็เป็น เหมือนเป็นแฟนสลับกันเลย
อ๋อเหรอฮะ
ใช่ค่ะ
ใช่ครับพี่ไบร์ทเนี่ย ก็เป็นแฟนกับน้องแฟน
ครับ
ฮะ
พี่ชายเขาก็เป็น
นี่พี่ไม่ได้พูดติดตลกเล่นตลกกับเรา
ไม่ตลกค่ะ
เดี๋ยว
ใช่ไหม
จริงๆจริงๆ
ไม่ตลก
เฮ้ยอันนี้มันเหมือนบุพเพสันนิวาสเลยนะ
ฮะ
เออ
นั่นแหละ
ครับ เขาเกิดมาคู่กันครับ
ก็ชุลมุนกันดิ
อ่า
ครับ ทีเนี้ยก็เลยว่าเราก็ละทีเนี้ยก็รอดูหลานคนโตลูกของเราละลูกผู้ชายนะที่จะมีหลานอีกคนหนึ่งแค่นั้นเองเพราะเขาเรียนจบแล้วแล้วแต่เขาเลย
อ่าฮะ ครับ ว่าเขาจะแต่งงานอะไรยังไงเมื่อไหร่มีหลานตอนไหนพี่บอลให้อิสระเลยแต่ว่าลูกทั้งสองคนก็คือเบลกับไบร์ทตอนนี้ทำตามความฝันของพ่อบอลสำเร็จแล้ว
ให้อิสระ บวชแล้ว
อ่าฮะ
อะไรหมดแล้วจบแล้วทีนี้อยู่ที่เขาดำเนินชีวิต
ครับ
ใช่ครับ
อือหือ ไบร์ทครับหลังจากนี้หนูวางแผนชีวิตที่มีลูกสาวหนึ่งคน5 ขวบกำลังน่ารักมากอยากรู้ว่าแผนชีวิตของไบร์ทตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ถ้าแผนหนูอะ
อืม
หนูไม่ได้วางอนาคตหนูค่ะแค่อยากสนับสนุน
อืม
ความฝันของลูกอย่างเดียวเลย
ครับ
ว่าอยากเป็นอะไรอยากทำอะไร support เต็มที่
อ่า
อยากไปเรียนอันนู้นอยากไปเรียนอันนี้คือโตไปคือเขาอยากเป็นอะไรแล้วแต่เขาเลย
ค่ะ
แต่เราพร้อมสนับสนุนอยู่ข้างหลังตลอดอยู่แล้วค่ะ
ครับ
ใช่
แต่การสนับสนุนเนี่ยมันต้องมีเงินด้วยลูก
ใช่ค่ะ
ถึงบอกว่า ต้องทำงาน
อือฮึ
ใช่
มันต้องทำงาน แค่นั้นเองนั่นแหละมันถึงจะดูแลครอบครัวได้
ครับ
ใช่
อือฮึ
แต่ตอนนี้พ่อบอลก็กลายเป็นคุณตาที่แบบโอ้ยเรียกว่าเห่อคุณหลานมาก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 แต่ในส่วนของน้องไบรท์เองก็บอกว่ามีเรื่อง ยังคงค้างคาใจ แล้วก็ติดใจอยู่ว่าตั้งแต่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะวันแรกจนถึงวันนี้ ยังไม่ได้มีโอกาสพูดขอโทษคุณพ่ออย่างเป็นทางการเลย วันนี้อาจจะ บอกกับคุณพ่อ ว่ายังไงบ้างเห็นบอกทางรายการว่าอยากจะขอโทษคุณพ่อและให้รู้ว่าลูกคนนี้เนี่ย รักพ่อขนาดไหน
ก็ ไม่มีโอกาสได้ขอโทษแบบ เป็นทางการ แค่บอกเขาว่า เราแบบรู้สึกผิดอะไรอย่างเงี้ย ก็ ก็ขอโทษค่ะสิ่งที่ ทำให้พ่อเสียใจ รู้ว่าพ่อเสียใจมาก แต่ก็หลังจากนี้หนูจะดูแล สัญญาว่าจะดูแลบีน่าให้ดี จะเติบโตเป็น แม่ที่ดี แล้วก็เป็นลูกที่ดี ให้ได้ ก็ขอโทษพ่อด้วย ก็
พี่บอลรู้ไหมว่าเนี่ยคือความแข็งแกร่งที่พี่สร้างมา ชีวิตทุกคนอย่างที่พูดไปแล้วว่าไม่เคยมีใครหรอกเกิดมาแล้วไม่ทำผิดพลาด แต่เมื่อผิดพลาดไปแล้ว เขาแก้ปัญหาได้อย่างดี ส่วนหนึ่งก็มาจาก DNA ของพี่นั่นแหละพี่ต้องภูมิใจและชื่นชมตัวเองเยอะๆ
ครับ พี่บอลผมเชื่อว่าตัวพี่บอลเองก็คงจะมี บางส่วนในใจที่พี่แบบอยากจะบอก กับลูกสาว
ใช่
ของตัวเองคนนี้ มองตาแล้ว บอกความรู้สึกของตัวเองได้เลยครับพี่บอล
นั่งใกล้ๆคุณพ่อเลยลูก
โอ้ย คือ ชีวิตอะเนาะผม คือทุกสิ่งทุกอย่างอะ ในการที่เราทำ เรายอมแลก อดหลับอดนอนเสี่ยงชีวิตเดินทาง เราทำเพื่อครอบครัวอยู่แล้ว เราทำเพื่อให้เขาอยากมีการศึกษา เราเป็นคนมีความรู้น้อยเราไม่อยากให้ลูกอ่ะเกิดมาต้องมีความรู้น้อยเหมือนเรา เราให้ เขาเรียกว่าเราให้ชีวิตได้แต่เราไม่สามารถบังคับชีวิตเขาได้ จากนี้ มันคือชีวิตของลูก ไบร์ทก็รู้ว่าพ่อรักไบร์ทกับเบล พ่อพูดตลอด พ่อไม่รู้ว่าพ่อจะอยู่ ได้อีกนานแค่ไหน ชีวิตคนเรามันสั้น ไม่รู้พรุ่งนี้พ่อจะได้เจอไบร์ทบีน่าเบลหรือทุกคน อะไรก็แล้วแต่ ดูแล บีน่า ดูแลตัวเองให้ดี จากนี้คือชีวิตของหนูพ่อให้สิทธิ์ให้ชีวิตหนู ไปดำเนินชีวิตลูก พ่อมีให้แค่นี้จริงๆรัก ไม่รู้จะพูดคำไหน นะ ดูเหมือนพ่ออาจจะดูไม่เหมือน พ่อคนอื่นที่ไม่เคยบอกรักลูก ผมจะมีโมเมนต์เพราะผมไม่ใช่คนหวานผมเป็นคนดิบๆ แต่อยากให้รู้ว่า มันก็ไม่มีอะไรอะที่มาแทนลูกเราได้ อย่างกับแม่เขา เราเลิกกันเราแยกทางกัน คือคนอื่น แต่ลูก ไม่เคยมีคำว่าคนอื่นสำหรับผม แค่นั้นเอง พอแค่นี้
โอเค ขอบคุณครับพี่บอลครับ
ซึ่งบอกว่าวันนี้นี่เป็นวันที่จริงๆก็มีความสุขนะ
ครับ
และหนิงเชื่อว่าเทปเนี่ยหลายๆคนดูเนี่ยจะได้ไปทั้งรอยยิ้ม
นี่รอยยิ้มมาแล
แล้วก็ได้นี่ไงรอยยิ้มของเรา
้วกอดหน่อยเร็วกอด
ทำไมยิ้ม
แม่หน่อย
แล้วก็ได้แบบว่า ประสบการณ์เรื่องราวอะไรที่น่าจะไปนำปรับใช้กันได้อย่าง
ร้องไห้ทำไม
พี่หนิง
ดีมากเนี่ยคะ
บีน่าถามแม่ว่าร้องไห้ทำไม ร้องไห้ทำไมป้าหนิงก็ร้องไห้นะบีน่าดูสิ
ไฟมันเข้าตาแสบตาเลยโอ้ย
ครับ พี่บอลบอกว่าพี่บอลไม่มีอะไรจะให้แล้วแต่ว่าพี่บอลให้ล้ออีกสักล้อหนึ่งก็ได้นะเพราะว่าตอนนี้เขามีล้อเดียวแล้วไงเขามีล้อหนึ่งแล้ว
ใช่ใช่ใช่
ผมให้แม็กพี่ก็ให้อีก3ล้ออะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวพี่หนิงให้ตัวถัง
ซ้ายหลังหรอ
เดี๋ยวตัวถังเดี๋ยวเราร่วมด้วยช่วยกัน
ครับ
วันนี้มีรูปสวยๆเป็นของขวัญมาต้อนรับนะคะรับขวัญ
โอ้ย
ครับ
ยายหลาน บีน่าดูสิเอาอะไรมาให้คะบีน่าดูรูปใคร
โอ้ยน่ารักมากเลย บีน่า
อ่ะ
ลูก
รูปใครอ่ะ
ยืนดูหน่อยยืนดูหน่อย
บีน่า
บีน่าไปรับเร็วบีน่าไปรับจากลุงพุทธเร็ว
บีน่าสวยไหมบีน่าสวยไหม
สวยไหมคะ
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 ปรับลุงพูดก่อนลูกอาจ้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 า
นี่ตรงนี้จ้าจ้าจ้า
ตรง
ตรง
จ้าจ้า
นี้นะ
นี้เนาะโอเคเนาะ
พี่เสื้อกั๊กไม่ได้นะ
โอเค โอเค
ต้องสวยไหมคะ
บีน่าสวยไหมคะ
สวยไหมคะ
บีน่าสวยไหมคะ
โอเค
คนนี้คนนี้กับคนนั้นคนไหนสวยกว่ากันคะ
ก็คือบีน่า
ก็คือบีน่านั่นแหละ
ก็คือบีน่านั่นแหละลุงพุทธอะ
ก็คือบีน่านั่นแหละอาพุทธถามอะไรเนี่ยงงไปหมดเลยอะ
ลุงพุทธถามอะไรก็ไม่รู้เรื่องเลยอะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะก่อนขอบคุณค่ะ
มารับรูปเร็วมารับรูปค่ะ
ไป
ไปเอาจับแปรงมา
อ่ะไปรับลูก
มา
ไปเอามา
ขอบคุณค่ะไปเอามาลูกไป
รับรูปแบกถือไหวไหมถือไหวไหม
ถือไว้ไหม ขอบคุณค่ะ
ไหวนะโอเค แล้วจะไปไว้ที่ไหนของบ้านล่ะคะเนี่ย
ไว้ที่ไหนตอนลุงพูดก่อนลูก
ฮะ เอาไว้
ไว้
ไว้
ที่ไหน
ที่ไหนคะ
ที่ไหนครับ
ไม่รู้
ฮะ
ไม่รู้
ไม่รู้
ไม่รู้ค่ะไม่รู้ค่ะลูก
ไม่รู้ค่ะ
แล้วรถพอใส่ไหมเนี่ยรูปมันใหญ่มากเลยนะ ฮะ
พอไหม
พอไหม
เดี๋ยวกลับ
ให้ลุงพุทธไปส่งที่บ้านไหมเอาไหม
เดี๋ยวกลับมอไซค์หนูมามอไซค์เอากลับมอไซค์
รถลุงพุทธ รถลุงพุทธใหญ่มากเลยรถกระบะไปไหม
มีนะเขามีแล้วกลับบ้าน
อ๋อบีน่าก็มีรถ
ดีนะ
บีน่าก็มีรถค่ะ
กระบะ ขิงกลับด้วยนี่เป็นไงล่ะ
บีน่าค่ะป้าหนิงมีดอกไม้ให้บีน่าด้วย
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะเนี่ยถ้าเธอชอบดอกไม้มากกว่านะดูสิ
ครับ
ยิ้มหวานเลยเนี่ย
ครับวันนี้ต้องขอบคุณนะขอบคุณ
ค่ะ
ครับพี่พุทธ
ตาจ๋านะ
ตาจ๋า
อาจารย์ขอบคุณค่ะ
พ่อบอลขอบคุณน้องไบร์ทนะครับแล้วก็ขอบคุณน้องบีน่าด้วยนะครับวันนี้สิ่งหนึ่งเนาะพี่หนิงที่พอได้คุยแล้วอ่ะวันหนึ่งลูกเราก็โตขึ้นไปเป็นวัยรุ่นอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เหมือนกันนะครับวันนี้สิ่งหนึ่งที่ได้จากพี่บอลก็คือถ้ามันเกิดเรื่องอะไรขึ้นแล้วเนี่ยในหัวอกคนเป็นพ่อพร้อมที่จะอภัยพร้อมที่จะดูแล
ค่ะ ใช่
ขอแค่เดินมาบอกปัญหาที่เกิด
สวัสดีค่ะแล้ว
ใช่
ขึ้น
ค่ะ
พ่อแม่ไม่มีคำว่าแบบใจไม้ไส้ระกรรมตัดลูกฆ่าลูกไม่มีแน่นอน
ใช่ ค่ะ
นะฮะ
แล้วก็ครอบครัวก็เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดเนาะ
ครับ
ถ้าเรารักษาสถาบันในครอบครัวให้ความรักความเข้าใจกันหนิงว่าไม่ว่าจะมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นเนี่ยหนิงเชื่อว่าทุกปัญหาจะสามารถแก้ไขแล้วก็จากเรื่องที่อาจจะติดติดขัดขัดก็จะกลายเป็นเรื่องดีได้แล้วก็จะมีรอยยิ้มและมีความสุขอย่างครอบครัวนี้กันนะคะ
คร
วันนี้ขอับคุณทุกคนที่ติดตามคุยแซ่บ
บ
Show ต่อทาง YouTube Orange Mama นะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้กลับไปรายการสดกันต่อนะคะวันนี้พวกเราลาไปก่อนสวัสดีค่
ขอบคุณคร
สวัสดีคร
ะ
ับขอบคุณครับขอบคุณครั
ับขอบคุณครับ
บ
ขอบคุณค่ะ
ดูรายการคุยแซ่บShowจบแล้ว
อย่าลืมกด Subscribe และกระดิ่งด้วยนะคะ
บ๊ายบายกิ๊บกิ้ว
บ๊ายบาย